ม่เหรอ
มาใหม่
เรียกออกมานี่ดิ
มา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 
เรียกมาคุยดิ
รับแขกอีหนู
พี่หลุย น่ารักน่ารัก
สวัสดีหนู
สวัสดีค่ะ
เป็นทอมมะเนี่ย
เป็นผู้หญิงค่ะ
ใส่วิกปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่นะคะ
เอ้ยจริงเปล่าไหน
ไม่ได้ใส่จริงๆค่ะ
ไหนพี่ดูดิ เออ
จริงป่ะพี่
จังไร เฮ้ย
ผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
ชื่ออะไรหนู
ชื่ออันนาค่ะ
ชื่ออันนา ชื่อคล้องกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไรคะ
อันแน่
จีบเลยจีบเลย
มีแฟนยัง
ยังไม่มีแฟนค่ะ
อุ้ยยังไม่มีถ้าพี่จะไปเป็นแฟนหนูพี่ต้องทำตัวไงมั้ง
เออพี่ต้องไปดูหนังก่อนนะคะ
ดูหนังเรื่องอะไรจ๊ะ
ดูดูหนังหน้าพี่อะค่ะ
เด็กมันเกรงใจ
สุดยอดต่อยกูบ้าง
ผู้หญิงพี่หลุย
คนนี้เล่นด้วยไม่ได้เอ้ยน้องเหนือน้องเหนือผมสวยวิกเลยใส่วิกเลย
ไม่ค่ะผมจริงค่ะ
จริงอ่ะ